ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Honda Scoopy นะครับ มาแก้ไขโช้คหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ไปโหลดมานะ แล้วก็แข็งนะครับ ก็ น่าจะโดนน้ำมันไฮดรอลิกมานะ แล้วก็ชุดสปริงที่ไม่มีคุณภาพนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันครับ เพราะว่าน้องบอกว่าไม่ได้เอาของเก่าอะไรมาเลย แล้วก็แก้ไขเท่าที่ทำได้นะครับ ก็ให้ลูกค้าเสียเงินน้อยที่สุดนะครับ โช้คสั้นๆพวกนี้นี่มาเซตกับทางร้านนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลยนะครับ ไม่แนะนำให้โหลดด้วยนะครับ เพราะโหลดแล้วมันจะแข็งนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้านะครับของ Honda Scoopy นะครับ จริงๆก็มีระยะชักระยะยุบที่ ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ เนี่ยไปใส่สปริงนะตัวนี้มานะยาวนะครับ ทำให้ ลดระยะชักนะฮะตัวนี้ Top of Spring นะฮะ แล้วก็ตัวเนี้ยไม่รู้น้ำมันอะไรมาเหนียวหนึบเลยนะครับ เหนียวหนึบจริงๆนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าพูดธรรมดา มันมันมันเหนียวหนึบเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกน้ำมันเกียร์น้ำมันอะไรเหมือนที่ผมเคยเคยแก้มาร้านอันนั้นเขามาจากทางอะไรอะของสารหรือจรัญอะไรเนี่ยแหละนะครับ ก็ ไม่ใช่น้ำมันโช้คก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เพราะน้ำมันโช้คจริงๆแล้ว มันใสนะครับ มันไม่เหนียวหนึบอย่างนี้หรอกนะครับ มันใสนะครับ แต่เรา เอ่อ ทำยังไงดี Top of Spring นะ ลูกค้าไม่ได้เอาของเก่ามานะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขนะครับ แล้วก็เซตน้ำมันของ Öhlins เข้าไปนะครับ ให้โช้คกลับมามีความนุ่มนวลนะครับ ครับก็แก้ไขเรียบร้อยนะ ปรับ Top of Spring ใหม่ให้เป็นระยะ standard นะครับ แล้วก็เอาตัวที่โหลดมาตัดนะ เพื่อไม่ต้องให้ลูกค้าไปเสียเงินซื้อ แล้วก็ลูกค้าไม่ได้เอามานะ ไม่รู้ว่าร้านคืนหรือเปล่านะ เนี่ยฝา top cap เนี่ยก็ไม่รู้ไปโดนอะไรมา เละเทะไปหมดเลยนะ เนี่ยโช้ครถเล็กๆแค่นี้เห็นไหมทำซะจนมันยับเยินนะเนี่ย ต้องต่อเข้านะพอต่อเข้าเสร็จปุ๊บแม่งไม่เด้งออกมาอีก แล้วก็โอ้วุ่นวายแท้นะครับ ใครคิดว่าทำโช้คก็เป็นเรื่องง่ายๆนะแค่เปลี่ยนน้ำมันก็ก็ลองมาเจอเคสแบบนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยปวดหัวนะครับ มันไม่มี อะไรง่ายไปซะทุกอย่างนะครับ ไม่อยากให้โช้คตัวเองยับเยินงี้ก็เลือกเข้าร้านดีๆนะครับ สะดวกใจร้านไหนก็เลือกเอานะครับ
เนี่ยเอาออกมาเปิดเผยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะและเป็นประโยชน์ต่อวงการ
อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราแก้ไขเรียบร้อยนะก็แก้เท่าที่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นโช้คที่
ของไทยนะครับในข้อมูลข้อเท็จจริง
ถูกยำมา
ส่วนใครจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้
ค่อนข้างเสียหายนะครับ ฝา top cap ก็
แล้วก็ สาวเราเรื่องต่างๆนะครับคนที่อยู่โดนแล้ว
ปิดไม่ค่อยลงนะไม่รู้ว่ายังไงอันนึงก็มีรอยแบบเหมือนรอย
คงทำคนเดียวไม่ได้แน่ๆ
รอยเชื่อมรอยเจียมาซึ่งฝามันไม่ได้
นะครับก็ต้องไปดูว่าใครที่มีเกี่ยวข้องด้วย
ต้องไปทำอย่างนั้น
ว่าเดี๋ยวไอเนี่ยประจำวันมันจะมีผลยังไงต่อ
นะครับ
อันนี้
ก็ติดตั้งเข้าไปไขด้วยมือเรียบร้อยนะครับ
ประจำวันนะครับ ได้
อันเนี้ย
แพร่นะครับ แล้วก็
จริงๆแล้วว่ามันน่าจะม
ได้ลงกันีเมื่อวานนี้เป็นหลักฐานนะครับ
มีบ่านะครับมีบ่า
ก็ในเรื่องของ ประธานสาวนะค ครับไปกับ นายเกษียณนะครับได้ไปลงประจำวันนะครับที่
มีบ่ามาลองด้านบนนะครับ อย่างพวก Honda Lead นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็มีรอยอยู่นะ
ท่าเรือเกษตร เมื่อวานนี้นะครับ
เนี่ยมันไม่มีมาเลยอ่ะนะ
ซึ่งความที่เราทราบว่าบางส่วนนะครับในเรื่องของกฎหมายเนี่ยก็เป็นการยืนยัน
ผมว่ามันก็แปลกๆนะครับ เพราะว่าร้านเก่าผมว่าน่าจะทำหายแหละ นะครับ
ข้อเท็จจริงนะครับว่า
เนี่ยเห็นไหมงานนิดเดียวงานง่ายๆใช่ไหมฮะ
ไลน์แชทที่ทาง
ใครๆก็มองว่าง่ายใช่ไหม
คุณหลัก กับคุณตุ๊กกี้นะฮะได้ออกมาเผยแพร่เนี่ย
เนี่ยทำมาจนมันยับเยินอย่างเงี้ย
เป็นไลน์แชทของประธานสาวจริงนะครับ
เจ้าของรถนี่
นะครับตามบันทึกที่บอกว่า
ช้ำใจน่าดูนะครับ ไม่รู้ร้านไหนนะใจร้ายจังเลยนะ
ได้ประธานสาว
นะไม่มีฝีมือก็ไม่น่าทำขนาดนี้นะครับเนี่ยของ
ได้มีการขอให้นายเกษียณเนี่ย หมายเลขบัญชีนะครับโดยอ้างว่า
ที่ต้องมีอยู่ก็ทำหายนะครับ
โทรศัพท์เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับจึงจำเป็นต้องให้
ไขด้วยมือนะครับ ครบทุกจุดแล้วนะครับ เราก็ทำการไขท่อนะครับน็อตคาลิปเปอร์เบรกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นเบอร์สิบสองนะครับ น็อตเข้าล้อนะครับ เรียบร้อยนะครับ งานบางทีมันมันเล็กนิดเดียวนะ แต่ว่าถ้าเราไปโดนร้านที่ไม่ดีทำมา ไม่ดีนะ งานมันก็จะเสียหายบานปลาย นะครับ ก็เลือก เข้าร้าน ที่ ที่มีความ มีความรู้หน่อยแล้วกันนะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ หรือว่าทำการบ้านไม่ดีคุณก็จะปวดหัวนะครับ รถสวยๆนะ เนี่ยใครจะรู้นะครับ เหนื่อย เหนื่อยใจนะครับ ก็ไม่อยากโดนงานแบบนี้ก็เลือกร้านดีๆนะครับ อยู่ใกล้ร้านรังสิตก็แวะมาที่ช็อปเรานะ ผมดูแลเองทุกคันนะ ลงมือเองนะครับ จะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้แน่นอนนะฮะ ช้ำใจนะครับ ก็ตอนนี้ก็นุ่มนวลแล้วล่ะนะครับ ก็แก้ top of spring นะครับ ให้มันมีระยะ เท่ากับ standard นะ โดยลูกค้าไม่ต้องไปซื้ออะไรใหม่นะ เพราะอันนี้เขาไม่ใช้อยู่แล้วนะ มันเตี้ยแข็งนะครับ น้ำมันอะไรไม่รู้เหนียวมาเลยนะครับ น่าจะเป็นน้ำมันเกียร์แหละนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวส่งงานให้เจ้าของแล้วน้องมารอนานแล้วนะครับ สวัสดีครับ